สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม คลิปนี้พามาดูขั้นตอนการขุด คลองไส้ไก่ครับ พระบ่อเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็เลย พาเพื่อนๆมาชมการขุดคลองไส้ไก่ของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี อาจารย์ปอนครับผม ทางนู้นครับผมได้พาเดินไปดูทางนู้นครับผมเนาะ อันนี้บ่อของเราเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ อ่าตรงนี้เป็นนาครับเป็นที่นาของท่านก็ช่วงก่อนนี้มันจะเป็นที่ลุ่มครับเนาะเป็นสระ เราก็เลยโยนดินมา เพื่อที่จะปั้นเป็นนาใหม่ให้ท่านครับเพราะว่าตรงนั้น แต่ก่อนที่ทำนาไม่ได้ครับเป็นสระลึกครับเนาะลึกหน่อยครับเราก็เลยว่าโยนดินขึ้นมาแล้วก็ปั้นเป็นคันนาครับเนี่ย ปั้นเป็นคันนาให้ท่านครับตรงนู้นก็จะเป็นที่โนนนะท่านให้โยนดินไปตรงนู้นนะที่โนนเลยเพราะว่าท่านว่าอ่าจะได้เป็นที่เลี้ยงสัตว์ครับผมเนาะ นี่โอ้โห ให้มาดูมุมนี้ครับผม ของบ่อของเรา อันนี้บ่อสองลูกนี้ตกไปอยู่ที่เกือบอ่ามวลดินเกือบสามพันคิวครับผม เป็นบ่อใหญ่ทั้งสองตัวครับ เป็นบ่อใหญ่สองตัวครับผม พามาชมคลองไส้ไก่ของพวกเรานะครับ วันนี้ พวกเราทำงานขุดคลองไส้ไก่กันแล้วครับผม คือจะเคลียร์ริ่ง พื้นที่แล้วก็เก็บคลองไส้ไก่ก็คือจบครับโมเดลตัวนี้แล้วก็แปลงนี้ครับ เราจะได้ย้ายไปทำการ อ่า อีกแปลงหนึ่งครับผมที่ตำบลเชียงจันทร์เหมือนกันครับนี่ฮะ คลองไส้ไก่ของเราครับความกว้างอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบแต่เราใส่ไปที่สี่เมตรแล้วครับเนาะแล้วก็ ความลึกที่สองเมตรห้าสิบครับ ของเราขุดเกินทุกทุกตัวครับผมนี่ครับให้ดูคลองไส้ไก่ ความสวยงามของคลองไส้ไก่ของเราครับมีโค้งมีวาล์วครับนี่ ประสบการณ์เหลือๆครับ มีโค้งครับผมเนี่ยดูดูดูการดึงโค้งของคลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่ตัวนี้ก็คือจะออกจากบ่อที่ ที่หนึ่งครับบ่อใหญ่เนาะออกจากบ่อนี้ เชื่อมจากบ่อนี้ก็วนฮะวนตรงนี้วนตรงนี้ตรงนี้ครับออกนี่เลี้ยวแวบครับผมตามมือผมเนาะ แล้วก็จะเข้านะฮะ เข้าบ่อที่สองครับผม เพราะว่าคลองไส้ไก่ตัวนี้ก็คือจะเชื่อมจากบ่อหนึ่งถึงบ่อสองครับผม ผมว่าทำอย่างนี้สวยนะครับผมทำคลองอย่างนี้มันจะดูสะอาดสะอ้านครับดูสวยงาม เนี่ยสวยงามแล้วก็ ตัวนี้ก็คือเราจะดึงจากบ่อที่หนึ่ง โอ้บ่อที่สองครับขอโทษครับ บ่อที่สองเพื่อที่จะเข้าสระเดิมครับผมสระที่มีน้ำอยู่แล้วครับท่านบอกว่าโอ้โห ผมว่าสวยงามครับคิดได้ออกแบบได้สวยงามรถบ่อนี้ครับคือว่า น้ำก็จะเชื่อมต่อทั้งหมดครับจากบ่อเก่าท่านเข้ามาบ่อที่สองแล้วก็ออกจากบ่อที่สอง วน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 กลับมาครับ เข้าบ่อที่หนึ่งครับผม เรียกว่ากระจายความชุ่มชื้นครับผมเนาะ เอาไปเอามาตรงนี้ทำได้สวยสดงดงามครับดู ดูสวยเลยครับผมเนาะ เลยตรงนี้ดูสวยงามไปเลยครับ ได้ทั้งโคกได้ทั้งหนองได้ทั้งนาได้ทั้งคลองครับสวยงามครับ เนี่ยให้ดูมุมสูงนิดนึงครับเนาะ วันนี้อยู่ กันสองคันครับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับอาจารย์เจตครับ แล้วก็ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับอาจารย์ปอนครับอยู่ด้วยกันวันนี้ เพราะว่าวันนี้ อาจารย์ไม้ติดภารกิจครับไปทำงานแก้งานหรือว่า ช่วงนั้นฝนตกแล้วเราไปทำงานที่ ตำบลห้วยสำราญครับอีกตำบลหนึ่ง ของกระสังครับผมอยู่ฝั่งทิศเหนือครับข้ามฟากไปเลยครับผม ของเราทำงานแล้วมันเจอฝนครับเหลือแต่ clearing พื้นที่นิดหน่อยๆครับเลยต้องให้เจ้าคูโบต้ายูอาร์ครับ ไป clearing ครับผม ไปทำการ อ่า ตกแต่งให้ใหม่ครับ ก็เลยต้องปล่อยอาจารย์ไม้ไป อาจารย์ไม้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับพูดถึงไม่ธรรมดาเพราะว่า ฝีมือไม่ไม่ไม่ใช่ธรรมดาตอนนี้สามารถที่จะปล่อยงานให้ไปดูพื้นที่เองได้แล้วก็เคลียร์งานเองได้สบายๆครับ นี่ครับผม คันดินมันจะเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ นี่ฮะคันดินมันจะน้อยไปครับคันนั้นครับก็จะให้โยนดินเข้ามาตรงนี้นิดนึงครับเนี่ย เนี่ยตอนนี้คือประจำการบ่อที่สองครับ ขุดเปิดปากคลองไส้ไก่ทั้งสองคันครับช่วยกันอาจารย์เจตฝั่งนู้นครับเพื่อจะเปิดเข้าไปให้เปิดเข้าไปอยู่ไปใส่บ่อ บ่อน้ำเก่าครับ แต่อาจารย์ปอนี่คือเปิดออกจากสระที่หนึ่งเพื่อที่จะเข้า เชื่อมกับ คลองตัวนี้ครับเพื่อจะเข้าคลองบ่อที่ บ่อที่หนึ่งครับผมอันนี้บ่อที่สองครับเปิดบ่อที่สอง เข้าเชื่อมคลอง แล้วก็จะมาเนี้ยไปที่บ่อที่หนึ่งครับผม พูดไปกับมัวๆครับลิ้นรัวๆครับ นี่ฮะ ให้ดูบทบทพื้นที่ของเราครับเกือบจะเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นโคกครับดึงดินออกมาตรงนี้เต็มที่ครับนี่ฮะ สบายเลยครับผมตรงนี้ เจ้าของแปลงท่านถูกใจครับผมเนาะทำงานออกมารูปแบบอย่างนี้แล้วก็ ด้านใช้ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้เต็มที่ครับ นี่ครับ เอออย่างนี้เอื้อเลยครับผมเนาะทำงาน เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ ซี ของ ห้า ซี ครับ เจ้าคำโตครับ อืมเนาะ ดึงดินเนี่ยเอื้อดเอื้อดเอื้อดเลยครับ ก็เลยว่าวันนี้จะได้ช่วงเย็นก็จะย้าย เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ไปก่อนครับเหลือไว้ให้เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี พรุ่งนี้ clearing พื้นที่ตรงนี้ครับ วันนี้เราต้องขุดให้เสร็จครับบ่อนี้ ขุดให้จบครับ อ่าก็คือขุดคลองไส้ไก่ให้จบครับผมเนาะ นี่ให้ดู เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับไม่ได้ใส่ปีกครับผม ขุดใช้แบบว่า อ่า ข้างๆปุงกีรูปครับผมแต่เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ใช้ปีกครับ นี่ฮะเวลาใช้ปีกมันก็จะง่ายเราดึงรูดปื๊ดพออ่าคนขับชำนาญแล้วคนขับดึงบ่อยๆก็ชำนาญครับดึงว่าดึงจังหวะให้ถูกครับดึงวางวางเวลาเราวางปุงกีครับ control ได้ นิ่งกึบครับใหม่ๆก็ยังไม่นิ่งครับพอนานๆไปกดไปประสบการณ์หลายๆบ่อขึ้นก็ดึงแล้วไม่ไม่ไม่ต้องสั่นครับดึงกืดเลยครับผมเนาะมันจะเนียนครับผมเนาะถ้าเราใส่ปีกเนี้ยจะดูดูเรื่องของของไส้ไก่ครับถ้าเราใส่ปีกก็จะเนียนกริบนี้ครับ แต่ว่าเรื่องเนียนถ้าฝนตกมาก็ไม่ต่างกันครับมันก็พังถล่มทลายเหมือนกันแต่ว่า มันจะดูสะอาดสะอ้านดูเนียนครับผมเนาะ แต่พอฝนมาหรือว่าน้ำเข้าเต็มก็มีค่าเท่าเดิมครับเนี่ย ดูความสวยงามของคลองไส้ไก่ของเรา ดูโค้งดูเว้าครับเนี่ย ดูโค้งครับเดินให้ดู คลองไส้ไก่โค้งครับมาเนี่ย ออกจากบ่อเนี่ยครับผมเนี่ยดึงจากบ่อเนี่ย แวบไปฮะนี่แวบไปไปมานี่ครับมานี่มานี่แวบครับวนมานี่ครับผม วนนะฮะ แล้วก็ เดินเราทำคันเราทำตะพักไว้ใหญ่ครับผม ให้เดินสบายครับ แล้วก็มานี่ฮะนี่วนมานี่ครับผม วนมานี่ครับวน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  มาถึงนี่ครับผมแล้วก็จะวนเข้าสระครับก็เลยว่า เราก็ต้องดึงทางนี้ออกมาก่อน เพื่อที่จะทำตรงนี้เป็นโค้งเป็นเชื่อมนะครับ อืมครับผม ก็จะดึงอย่างนี้ครับผมอ้อมานี่ก็ลงเข้ามาสระนี่ครับ นี่ให้ดูความลึกครับผม แล้วดูฝั่งนี้ครับดูมุมนี้ครับ ความลึกของบ่อของเราอยู่ที่เจ็ดเมตรครับผม ถ้าจากดินเดิมอยู่ที่จากถึงอ่าก้นบ่ออยู่ที่เจ็ดเมตรแต่ว่าถ้านับจากดินปั้นขึ้นมาก็คือประมาณแปดเมตรครับจากที่ผมยืนมองลงไปนี่คือแปดเมตรนะครับความลึก แต่ไม่มีน้ำออกเลยครับผม โอ้ อ่าดึงฝั่งนี้แล้วครับผม ฝีมือครับผม ทำโค้งทำเว้าได้สวยงามครับ ถือว่าโอเคครับทำงานอย่างนี้ครับ พอเจ้า เอส เค สองร้อย เอส ครับเปิดไปถึงสระเก่าครับน้ำก็ จะปล่อยลงมาในที่สระในที่บ่อตัวนี้ครับผมเนาะ เพราะว่าบ่อตรงนั้นคือน้ำมันเยอะครับผมเนาะเนี่ยเห็นมวลน้ำเลยครับ ให้ดูครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม